สวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 846 ดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ 846 เนี่ยทนายวีรยุทธ์เนี่ยจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องชู้ที่เป็นข้าราชการนะครับเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยได้มีการสอบถามทนายวีรยุทธ์เป็นจำนวนมากนะฮะและช่วงนี้เนี่ยชู้ที่เป็นข้าราชการเป็นชายชู้เนี่ยก็มีจำนวนมากเช่นเดียวกันนะฮะโดยความสำคัญของมันเนี่ยนะการที่เราเป็นชู้แล้วเราเป็นข้าราชการเนี่ยแน่นอนครับเรามีอำนาจเรามีเกียรติยศ เราก็มีหน้าที่ ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งก่อนที่ทนายจะพูดเกี่ยวกับเรื่องถูกฟ้องว่าเป็นชู้ที่เป็นข้าราชการเนี่ยทนายอยากจะให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับแฟนคลับได้มีการรับฟังนะครับว่า ในการดูคลิปวิดีโอของทนายวีรยุทธ์ทุกคลิปวิดีโอเนี่ย ท่านจะต้องใช้วิจารณญาณนะครับไม่ได้หมายความว่าให้ท่านเชื่อนะครับท่านจะต้องใช้วิจารณญาณแล้วท่านไปไตร่ตรองนะครับว่าสิ่งไหนที่ท่านเห็นด้วยและสิ่งไหนที่ท่านไม่เห็นด้วยท่านไปคิดดูนะครับอันนี้เราเกริ่นกันไว้เลยนะครับ ซึ่งท่านไม่เห็นด้วยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะเป็นข้อกฎหมายท่านมีสิทธิ์ที่จะคิดนะครับเราเข้าเรื่องกันเลยครับในเรื่องของการที่เราเป็นชู้แล้วเราเป็นข้าราชการและเราถูกฟ้องชู้ และถูกฟ้องหย่าโดยการถูกฟ้องหย่าเราเป็นจำเลยที่1นะครับแล้วถูกฟ้องชู้หญิงชู้เป็นจำเลยที่2นะครับคำถามก็คือว่าเราจะไกล่เกลี่ยหรือสู้คดีอย่างไรนะอันนี้เป็นเรื่องคำถามที่คลาสสิกทุกครั้งที่จะมาพูด ซึ่งผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า คนที่จะเป็นทนายให้กับชู้เนี่ยนะ <laughs> นอกจากที่เขาจะต้องรู้แล้วว่าตัวโจทก์เขาจะฟ้องเรามาว่ายังไงเนี่ย ควรจะต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะการฟ้องชู้ผมบอกได้เลยตรงนี้ มันฟ้องง่ายนะแค่คุณอ้างว่า มีภาพ คุณก็ถูกฟ้องชู้ได้แล้ว มีภาพมีความสัมพันธ์กันคุณก็อาจถูกว่าฟ้องเป็นชู้ได้แล้วอันนี้คือเรื่องข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะฮะจะเป็นไม่เป็นต้องไปพิสูจน์นะผมถึงบอกว่าการฟ้องชู้เนี่ยมันฟ้องง่าย ผมพูดตลอดว่าถ้าฟ้องชู้เนี่ยฟ้องง่าย แต่ถ้ามุมกลับกันเราถูกฟ้องว่าเป็นชู้สิ คนที่จะมาเป็นทนายให้ท่านเนี่ย เขาควรจะมีแง่มุมที่ให้ข้อคิดเห็นท่านได้นะครับ อันนี้อยากจะบอกไว้เลยนะครับซึ่งการจะรับทนายเป็นทนายให้ชู้เนี่ยมันไม่ใช่ สำหรับผมเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะรับกันง่ายๆอันนี้ผมก็พูดโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าการจะรับคดีเนี่ยแน่นอนว่าคนที่จะมาเป็นทนายให้เป็นชู้เนี่ยนะฮะคนที่เป็นชู้เนี่ยนะฮะ นอกจากเราจะต้องยอมรับผลว่าเรามีสิทธิ์แพ้สูงแล้วเพราะเขาอาจจะทำจริงนะ เราอาจจะต้องโดนลูกความด่าด้วยอันนี้เราก็ต้องยอมรับในผลตรงนี้ไว้นะฮะเราก็น้ำมาเยอะในส่วนนี้นะครับเอาเข้าเรื่องกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นข้าราชการแล้วเราถูกเมียเราฟ้องว่าเป็นชู้นะครับ แน่นอนว่า จุดประสงค์ของเขาเนี่ยนอกจากเรียกค่าทดแทนจากเราแล้วเนี่ยนะเรียกค่าทดแทนเป็นเงินขอหย่าจากเราแล้วเนี่ย เขาจะต้องการเล่นเราเรื่องของวินัยด้วย ซึ่งทุกท่านเนี่ยก็ทราบดีทุกท่านที่เป็นข้าราชการที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ยทราบดีนะครับแล้วก็หลายท่านเนี่ยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทนายวีรยุทธเนี่ย ก็แทบจะเห็นผมพูดอยู่คนเดียวนะฮะใน YouTube เกี่ยวกับถูกฟ้องว่าเป็นชู้ ทำไมผมต้องพูดอยู่คนเดียวเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาเป็นทนายให้ชู้ผมก็ถึงบอกแล้วนะครับแทบจะไม่ค่อยมีใครมาเป็นเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นชู้กันยังไงคุณก็แพ้สูงอยู่แล้ว เขาก็ไม่อยากเป็นกันนะฮะอันนี้ผมพูดโดยทั่วไปนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นทนายให้ชู้เนี่ยคุณต้องยอมรับว่าคุณแพ้แน่นอนอาจจะเป็นแพ้แหละนะฮะ เข้าเรื่องกันนะครับถ้าเกิดเราฟ้องถูกฟ้องว่าเป็นชู้นะครับเป็นข้าราชการเรามีเรื่องวินัยนะครับเรามีเรื่องวินัยแล้ว เราจะต้องโดนอะไรนะครับก็โดนขู่ว่าถูกไล่ออกบ้างถูกปลดออกบ้างถูกภาคทัณฑ์บ้างนะครับถูกลดเงินเดือนบ้าง ซึ่งเป็นโทษของข้าราชการพลเรือนนะฮะหรือข้าราชการตำรวจเขาบอกว่าให้ไล่ออกปลดออกอย่างเดียวไม่มีลงโทษสถานอื่นอันนั้นก็เรื่องของคุณนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าการเป็นชู้ก็เป็นเรื่องของการเสื่อมเสียเกียรติยศของข้าราชการซึ่งถ้าท่านเปิด Google เนี่ยท่านจะรู้เลยนะครับว่ามีคำพิพากษาศาลปกครองเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นปี57หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นชู้มีเพศสัมพันธ์กันอย่างเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องไล่ออกสถานเดียว อันนั้นก็เป็นแนวหนึ่งนะครับ แต่ทนายไม่ได้เข้าประเด็นนั้นเลยนะครับทนายก็ยังจะบอกในแง่มุมหนึ่งเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ชายแล้วเราถูกภรรยาของเราเนี่ยฟ้องหย่าว่าเราเป็นชู้นะครับนั่นเป็นเรื่องของ basic อยู่แล้วแล้วเขาฟ้องหญิงชู้เรียกค่าเสียหาย 300,000 500,000 1 ล้านก็เรื่องของ basic ของมันเป็นเรื่องปกตินะครับทนายทุกคนก็ทำได้เรื่องแบบนี้ถ้าฟ้องถูกไหมฮะ แต่หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราจะสู้เนี่ยหมายความว่ายังไง เราดูรูปคดีก่อนเลยครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า รูปคดีของคำฟ้องเนี่ยมันเป็นอย่างไรเราดู pattern ของมันตั้งแต่ประโยคแรกถึงประโยคสุดท้าย ถ้าประโยคแรกขึ้นต้นด้วยคำว่าโจทก์ไม่ได้ประกอบอาชีพนะฮะโจทก์เป็นแม่บ้าน นะฮะ อาศัยเกียรติยศของสามีมาฟ้องเรียกค่าเสียหายจากจำเลยอ้างว่ามีธุรกิจร่วมกันกับสามี อันนี้ท่านพึงพอใจเลยครับว่า ความเสียหายตรงนี้ท่านจ่ายไม่เยอะแน่นอน ทำไมผมถึงกล้ารับประกันตรงนี้ การฟ้องชู้เนี่ยนะฮะ เรียกค่าทดแทนจากหญิงชู้เป็นตัวเงินนะครับ กำหนดขึ้นมาเองทั้งนั้นไม่ว่าจะ 300,000 500,000 1 ล้านนะฮะ ศาลไม่เคยให้เต็มนะฮะแล้วก็ท่านผู้พิพากษาก็เคยพูดนะครับว่า ไม่มีคดีไหนที่ให้เต็มไปดูได้เลยครับ ฟ้อง1 ล้านอาจจะให้ 50,000 ให้ 100,000 นะฮะอันนี้ทนายไม่ได้ดูถูกอะไรนะครับทนายแค่พูดความเป็นจริงนะครับฉะนั้นคนที่เป็นข้าราชการแล้วถูกฟ้องเป็นชู้เนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าเงินที่เขาจะมาปิดเรื่องค่าเสียหายตรงนี้เขามีนะฮะอันนี้พูดโดยทั่วไปเลยเขามีหมายความว่าเขามีที่จะจ่ายให้โจทก์นะฮะเขามีที่จะจ่ายให้โจทก์แน่นอน ส่วน ค่าที่เขาบอกว่าจะเรียกเป็นเงินในการที่จะลงโทษทางวินัยไปร้องเรียนวินัยเราต่อเนี่ย ผมก็ต้องถามกลับไปว่า สิ่งที่คุณเรียกเนี่ยนะฮะในเรื่องของวินัยให้จำเลยที่หนึ่งออกจากราชการเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตีมูลค่าได้ไหม เพราะเวลามาขึ้นศาล คุณ โจทก์เนี่ยเขาฟ้องคุณภรรยาหลวงเนี่ยเขาฟ้องนะฮะค่าเสียหาย1 ล้านบาทสมมติซึ่งจะเจอกันบ่อย ฟ้องชู้ที่เป็นข้าราชการเรียกมา1 ล้านบาท คำถามของศาลก็คือว่า คุณขอมา1 ล้านบาท สมมติจำเลยให้คุณ1 ล้านบาท คุณบอกคุณไม่รับคุณจะให้เขาลงโทษวินัยด้วย ผมถามแค่ประเด็นนี้ว่า คุณรับเงินตรงนี้มันไม่จบเหรอนะฮะ แล้วศาลก็เลยถามว่า เงินตรงนี้ คุณไม่รับเพราะอะไร คุณฟ้องเขาคุณเรียกเงิน แต่เรื่องของวินัยกฎหมายไม่ได้ให้คุณเรียกเงินเข้ามาด้วย นะครับอันนี้ต้อง อยากจะเตือนสติกันไว้นะครับ ฉะนั้นคุณ ฟ้องเรื่องวินัยนะครับ สรุปข้อที่1คือ ตีเป็นตัวเลขไม่ได้ ถ้าคุณมาบอกศาล ศาลจะไม่รับฟังนะครับอันนี้บอกไว้เลยนะฮะหมายถึงตัวโจทย์นะ เพราะว่าถ้าคุณบอกว่าคุณฟ้องมา1 ล้านบาท คุณจะเอาเงินอีก5 ล้านบาท10 ล้านบาทอะไรเงี้ยเป็นการลงโทษทางวินัยที่จะไม่ร้องเรียนวินัยต่อเนี่ย แทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลย แทบที่จะปฏิบัติไม่ได้เลยนะฮะ แล้วเผลอๆคดีที่ฟ้องมาเนี่ยก็จะเป็นการลงโทษเขาอีกเพราะเขาใช้สิทธิ์เกินตัวนะฮะเกินสมควรนะครับ อันนี้ผมบอกไว้นะครับไม่ก็ศาลก็จะดูรูปคดีว่าเราใช้สิทธิ์สุจริตไหมมาขึ้นศาลเราเรียกร้องเกินความเป็นจำเป็นเกินจริงหรือไม่อันนี้เป็นข้อพิจารณาหลักเลยนะ ถึงจะไม่ได้ แพ้ชนะแต่ศาลจะ คิดคนตัดสินจะคิดนะครับ อันนี้คืออยากจะฝากกันไว้ กลับมาประเด็น ที่พูดไปตอนแรก ในส่วนของการถูกฟ้องชู้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นข้าราชการ และโจทก์เป็นแม่บ้าน <laughs> คำถามก็คือว่า นอกจากโจทก์จะฟ้องหย่าเราแล้วนะครับฟ้องหญิงชู้แล้วโจทก์ยังขอ ค่าเลี้ยงชีพ เนื่องจากมีการหย่า ถ้าค่าเลี้ยงชีพเนื่องจากมีการหย่าเนี่ย ถ้าท่านเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยผมอยากจะแจ้งให้ทราบอย่างนี้ครับว่า ถามว่าประเด็นแรกโจทก์มีสิทธิ์เรียกค่าเลี้ยงชีพหรือไม่ ในเรื่องนี้เนี่ยมาตรา1526เนี่ยบอกว่า ถ้าการหย่านะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง นะครับยากจนลงเพราะไม่มีรายได้จากทรัพย์สินหรือจากการงานตามที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรส อีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะขอให้ฝ่ายที่ต้องได้ผิดจ่ายค่าเลี้ยงชีพให้ก็ได้ ก็หมายความว่าโจทก์นั้น ถ้าเป็นแม่บ้านมีสิทธิ์ได้รับค่าเลี้ยงชีพ <laughs> พอผมพูดแบบนี้ปุ๊บ จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการก็จะถามผมต่อว่าอันนี้ผมเหมือนเล่าเรื่องให้ฟังนะครับนะฮะ จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการเนี่ยก็ถามผมต่อไปนะครับว่า แล้วเขาเป็นแม่บ้านเขาไม่เคยทำอะไรเลยวันๆเขานอนเป็นหมูอย่างเงี้ยนะครับ เขามีสิทธิ์เรียกร้องเป็นตัวเงินได้ถึงขนาด เกินครึ่งของคนเงินเดือนผมเลยเหรอ <laughs> สมมุติว่าผมเงินเดือน 30,000 เขาเรียกค่าเลี้ยงชีพผม 20,000 บาทนะฮะ ฟังไม่ผิดนะฮะ เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงาน สามีข้าราชการเงินเดือน 30,000 เรียกค่าเลี้ยงชีพ 20,000 บาท <laughs> คุณฟังไม่ผิดเลยครับ ก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่าค่าเลี้ยงชีพหลังการหย่าเนี่ย มันยังมี ประเด็นที่ต้องพิจารณาอีก ซึ่งขอมา 20,000 บาทศาลไม่ให้แน่นอนนะครับศาลให้ประมาณ 5,000 หรือ 10,000 อย่างมากนะครับ แล้วการให้เนี่ยนะครับก็เป็นการให้บางคดีเนี่ยเป็นการให้แบบมีกำหนดเวลาด้วย อย่างเช่น ให้แค่เวลา 5 ปีหลังจาก ที่มีการหย่ากันไม่ได้ให้ตลอดชีวิตนะฮะในคำฟ้องโจทก์จะบอกว่า ถ้าเกิดมีการหย่าเพราะความผิดของข้าราชการที่มีชู้นะครับโจทก์ซึ่งเป็นภรรยาหลวงเนี่ยจะขอค่าเลี้ยงชีพเดือนละ 20,000 จนกว่าโจทก์จะสมรสใหม่นะฮะเวลาตัดสินเนี่ย ศาลอาจจะให้แค่3 ปี 5 ปีก็ได้นะครับ เพราะใครจะให้คุณเลี้ยงไปตลอดชีวิต <laughs> คุณเป็นข้าราชการคุณอายุ50คุณจะเกษียณ60จะให้เลี้ยงไปตลอดชีวิต มันก็เป็นช่องโหว่ของกฎหมายเพราะผมพูดถึงความเป็นจริงเลยนะครับว่า คดีที่เรียกแบบนี้ค่าเลี้ยงดูภรรยาหลังหย่าเนี่ยนะครับ เป็นคดีที่มีช่องว่างทางกฎหมายเยอะมากเพราะอะไรครับ เพราะเขาอาจจะไปแต่งงานกันโดยไม่จดทะเบียนสมรสเขาก็ยังมีสิทธิ์เรียกค่าเลี้ยงชีพอยู่เหรอ เพราะสิทธิ์ค่าเลี้ยงชีพตามมาตรา1528บอกว่า ค่าเลี้ยงชีพนะฮะย่อมหมดไปเมื่อสมรสเขาก็ไปเลี่ยงจดหมายไปเลี่ยงกฎหมายนะครับว่าเขาไม่จดทะเบียนสมรสถูกไหมฮะอันนี้ผมแค่เกริ่นนำนะฮะ ในส่วนของ คดีที่เป็นซ่อนแง่ซ่อนมุมฉะนั้น เรื่องวินัยนะครับกลับมาเรื่องวินัยแล้วข้าราชการที่เป็นชู้ เขาฟ้องมานะครับว่าขอให้จ่ายค่าเลี้ยงชีพเดือนละ 20,000 แล้วเขาขู่จำเลยที่1ซึ่งเป็นข้าราชการว่าถ้าไม่จ่ายจะให้ออกจากราชการ คุณคิดว่าฟังขึ้นไหม คุณคิดว่าฟังขึ้นไหมประเด็นนี้ คือถ้าคุณมองประเด็นนี้ไม่ออกนะครับ ผมมองแล้ว คุณตายแน่นอน นะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยทำเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรคือถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยมองคดีนี้ไม่ออกเลยนะครับว่าผลจะจบเป็นยังไง ผมจะบอกนะครับส่วนมากเนี่ยผลจะเป็นอย่างนี้ครับ ไก่เกลี่ยจบนะครับเพราะอะไรครับ โจทก์เป็นแม่บ้านโจทก์เป็นแม่บ้านนะครับจำเลยที่1เป็นข้าราชการนะครับ โจทก์ขู่ว่าจะให้จำเลยที่1ออกจากราชการ คุณคิดดูสิ มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าจำเลยที่1เนี่ยออกจากราชการ โจทก์จะมาอายัดเงินเดือนอะไรเพราะโจทก์เป็นแม่บ้านนะฮะนอนทุกวันเล่นแชร์เล่นไพ่อะไรก่อนนี้สร้างสินเต็มไปหมดวันๆไม่ทำงานถูกไหมครับ แล้วสามีเขาก็เลิกเขาเป็นข้าราชการเขาเลิกเขาทนไม่ได้ กับพฤติกรรมอย่างนี้ที่คุณนอนทั้งวันสร้างหนี้สร้างสินไม่ทำงานไปบอกให้ทำงานมันก็ไม่ทำงานไม่ใช่มาเป็นแม่บ้านลูกก็อายุเกิน20กันหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นนะฮะ จำเลยที่1ไม่มีทางออกจากราชการเพราะโจทก์หวังจะอายัดเงินเดือนของจำเลยที่1ซึ่งเป็นข้าราชการ อันนี้คุณมองแค่นี้คุณก็นึกออกแล้วถูกไหมครับเพราะว่า จำเลยที่1เป็นข้าราชการถ้าจำเลยที่1ออกจากราชการโจทก์จะอายัดเงินเดือนที่ไหนก็ไม่มีให้อายัดโจทก์ก็อายัดกระดาษเปล่านะครับโจทก์ก็ต้องอายัดเงินเดือนทุกเดือนจะส่งไปให้โจทก์โดยอัตโนมัติฉะนั้นจำเลยที่1ไม่มีทางออกจากราชการนะครับจบที่ไกล่เกลี่ยเรื่องแบบนี้นะครับ อันนี้ผมอยากจะบอกไว้เลยนะครับเป็นข้อคิดเห็นความคิดเห็นเท่านั้นนะครับในส่วนของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของคดีชู้นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณทนไม่ไหวคุณก็ลาออกจากราชการนะครับแต่ถ้าคุณไม่ลาออกจากราชการคุณก็ทนไปเสี่ยงดวงว่าคุณจะถูกไล่ออกหรือเปล่าหรือปลดออกอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับสำหรับผมที่เป็นทนายที่เป็นชู้แต่ถ้าคุณโชคดีคุณก็ยกฟ้องไปนะครับคุณก็ไม่ผิดวินัยนะครับแต่คุณจะยกฟ้องได้ทุกคดีไหมอย่างที่ท่านผู้พิพากษาพูดถ้าเกิดว่าคุณยังคบกันอยู่นะครับถ้าคุณไม่เลิกคุณรอดตรงนี้ก็รอดไปแต่ถ้าคุณยังคบอีกคุณก็โดนอีกโดนฟ้องไปเรื่อยๆครับ คุณก็โดนร้องไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากจะถามว่านะครับเพชร ที่งดงาม ที่คุณเป็นข้าราชการ คุณมีการเลื่อนตำแหน่งทุกปี คุณอยากจะเป็นหัวหน้า คุณอยากจะเป็นอธิบดีคุณอยากจะเป็นผอ.นะครับคุณอยากจะเลื่อนเป็นระดับชำนาญการชำนาญการพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณมีตำหนิเรื่องวินัย กับคนที่ไม่มีตำหนิเรื่องวินัย คุณคิดว่าเพชรอันไหนเนี่ยมันสวยกว่านะครับถึงแม้คุณจะสอบได้ลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่3ของประเทศหรือใน จังหวัดหรือในอำเภอ เก่งที่สุดแต่คุณมีความประพฤติ ด่างพ้อยนะครับ ถ้าเลื่อนตำแหน่ง นะครับคุณก็มีตำหนิ <laughs> ผมก็พูดไว้แค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมพูดมากนะครับ ก็ ความลับ บางเรื่องก็พูดมากไม่ได้เพราะพูดไปหมดแล้ว <laughs> เพราะผมเนี่ยบอกแล้วว่า ผมพูดด้วยข้อคิดเห็นในฐานะที่ผมอยากจะให้ความรู้กับทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เอาความรู้นั้นไปทำร้ายผู้อื่นซึ่งฝ่ายตรงข้ามผมก็อาจจะมาดูคลิปวิดีโอนี้ได้ ก็ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับ ก็ดูไว้ผมจะได้ ค่าถ่ายทอดลิขสิทธิ์จาก YouTube ด้วย <laughs> เป็นค่าทำคลิปวิดีโอนะครับก็เอาแบบ ไม่ซีเรียสไปนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโออยากจะให้คำปรึกษาผมเป็นการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปเนี่ยก็ติดต่อกันมาได้นะครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปเท่านั้นเองนะครับ ก็ ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ